สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ซอยนราธิวาส 18 นะครับกำลังจะเดินทางกลับไปยังถนนเจริญกรุงนะครับพอเราออกมาจากซอยนราธิวาส 18 นะครับให้เราเลี้ยวขวานะครับถ้าเราเลี้ยวได้นะครับถ้าเราเลี้ยวไม่ได้นะครับก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ไปกลับรถนะครับ แล้วก็มาเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะทำการ เท่ากับเลี้ยวขวานะครับ ตอนที่เราออกมาจากซอยนราธิวาส 18 นะครับทีนี้ผมก็มาใช้ วิธีการกลับรถเอานะครับเพราะว่าน่าจะง่ายกว่านะครับยอมติดนิดนึงนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์นี่ก็ไม่ได้ติดมากมายนะก็เดี๋ยวเราก็ไปเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับเพื่อจะวิ่ง ย้อนกลับไปยังถนนจันทร์นะครับแล้วก็ไปเข้าซอยสาธุประดิษฐ์นะครับที่เราออกมานะครับ ตอนเทปก่อนหน้านี้ครับอันนี้นะครับขวานี้นะครับแยกนี้ก็ให้เราเลี้ยวขวาไปก่อนนะครับ พอเราเลี้ยวขวาไปแล้วนะครับก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอ กับ ป้ายบอกทางนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น เทคให้นะครับว่าให้ตามป้ายไหนครับ เดี๋ยวเรารอดูไปพร้อมกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขับตรงตามต่อไปเลยนะครับ ป้ายที่เรากำลังจะใกล้จะถึงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นป้ายสาธุประดิษฐ์นะครับ ก็จะเป็นป้ายสาธุประดิษฐ์ก็ให้เราขับตามป้ายสาธุประดิษฐ์ไปก่อนนะครับ เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ผมก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็ มาช่วงเย็นซะด้วยเพราะปกติแล้วจะไม่ค่อยขับรถช่วงเย็นๆนะเพราะว่า บรรยากาศ เขาเรียกอะไรบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยมันจะไม่ วิสัยทัศน์มันจะไม่ดีนะครับเพราะว่าป้ายอะไรเงี้ยแล้วก็แสงอะไรเงี้ยมันจะทำให้ เราไม่ถนัดนะเราถนัดคือผมเนี่ยผมถนัดเฉพาะช่วงเช้าเพราะเนื่องจากว่าสีสัน นะมันจะ ชัดเจนกว่านะเนี่ยเราก็เลี้ยวขวานะครับให้เลี้ยวขวาตามป้ายสาธุประดิษฐ์นะครับไปนะครับตามป้ายเขียวด้านบนนะครับ คือสีสันตึกอะไรเงี้ยเรา จะชำนาญกว่านะครับก็เลย นิยมที่จะ วิ่งตอนเช้านะที่แยกนี้นะครับเราก็จะเลี้ยวขวานะครับซึ่งพอเราเลี้ยวขวาเนี่ยมันก็ จะทำให้เรา วนนะครับรถกลับไป ยังซอย ด้าน ถนนจันทร์นะครับเดี๋ยวเราจะตัดเข้าถนนจันทร์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เลี้ยวขวาไปนะครับปึ๊บนะครับ ปึ๊บนะครับ ปั๊บนะครับ เราเลี้ยวขวามาแล้วครับแล้วก็ให้เราตรงไปเลยนะครับตรงไปนะครับในตอนนี้นะครับให้เราสังเกตนะครับป้ายสาธุประดิษฐ์นะครับบวกกับป้าย ถนนจันทร์นะครับ นะให้เราขับตามป้ายสาธุประดิษฐ์นะครับโดยให้เรายึด ป้าย ถนนจันทร์นะครับเขาจะเขียนว่าจันทร์นะครับ นะ อันนี้ก็คือขับตามป้ายสาธุประดิษฐ์ไปก่อนครับด้านขวามือของเรานะครับที่มีสีแดงๆอยู่ ด้านบนนั่นคือสะพานนะครับ เป็นสะพานนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องข้ามสะพานนะครับ เนี่ยคำว่าถนนจันทร์เห็นไหมฮะจันทร์เลี้ยวขวานะครับให้เราพยายามชิดขวาไว้ฮะ ให้เราพยายามชิดขวาไว้แต่ไม่ต้องขึ้นสะพานนะไม่ต้องขึ้นสะพานนะเน้นนะไม่ต้องขึ้นสะพานให้เราพยายามชิดขวาไว้นะ ก็ขับตามมาก่อนนะขับตามมาก่อนพอเราขับมาตามมาได้สักครู่หนึ่งนะฮะเราจะเจอทางเบี่ยงนะที่อยู่ตรงข้างขวามือเราจะเป็นสะพานใช่ไหมตรงนี้จะมีทางเบี่ยงนะให้เราเบี่ยงเข้าขวานะครับให้เราไปเบี่ยงเข้าขวา เบี่ยงเข้าขวาไปนะครับ ข้างหน้าเราตรงนี้จะเป็นทางเบี่ยงครับพยายามชิดขวาไว้นะฮะ ก็เข้าใจว่าค่อนข้างจะชิดยากเหมือนกันนะดูขนาดผมยังเข้าขวาไม่ค่อยได้เลยแต่ว่าอันดีว่าเราเป็นรถจักรยานยนต์แล้วก็ช่วงเย็นนี้รถค่อนข้างที่จะติดนะฮะก็เลยทำให้เราเบียดง่ายหน่อยนะ ตรงบริเวณแยกข้างหน้าเนี่ยครับเนี่ยครับ เขาจะมีคำว่า ป้ายจันนะป้ายจันนะเห็นไหมป้ายจันข้างบนให้ชิดขวานะครับเห็นไหมป้ายจันข้างบนชิดขวานะก็ให้ชิดขวาที่ตรงนี้ครับมันจะเป็นทางเบี่ยงนะ แล้วไปเบี่ยงเข้าข้างหน้าเลยฮะ ปึ๊บนะครับปึ๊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 บนะครับ เบี่ยงเข้านะวันนี้รถติดมากเลยนะเป็นวัน ที่เขากำลังจะกลับบ้านกันนะแล้วเราก็มาทำธุระกันพอดีนะฮะเลยทำให้ติดนะตรงนี้นะแล้วก็ไปเบี่ยงเข้าตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันจะมีทางเบี่ยงนะ เบี่ยงพยายามเบี่ยงเข้าไปนะปึ๊บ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 นะฮะ ช่วงเช้าอาจจะไม่ขับง่ายขนาดนี้หรือเปล่าพอดี เป็นข้อดีและข้อเสียด้วยนะว่าในระหว่างที่ฝนตกไม่ใช่ฝนตกขณะที่รถติดเนี่ยตรงนี้จะเป็นทางเบี่ยงนะฮะเราก็พยายามเข้าขวาไว้ฮะก็จะเข้าไปยังถนนจันทร์นะฮะทีนี้เรากำลังจะ เลี้ยวขวานะครับเพื่อจะเข้าจันทร์นะครับพยายามจะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าจันทร์นะครับให้เราระวังนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยให้เราระวังครับตอนที่ เราจะเห็นป้ายขวานะฮะขวาจันทร์นะฮะหรือเลี้ยวขวาจันทร์นะ แยกแรกนะฮะ แยกแรกนะฮะจะเป็นแยกกลับรถนะฮะจะเป็นแยกกลับรถอย่าเข้าไปนะให้เราขับเลยไปก่อนนะฮะ ให้เราขับเลยไปก่อนนะแล้วก็จะไปเลี้ยวขวาที่แยกที่2นะฮะ ให้เราไปเลี้ยวขวาที่แยกที่2นะระวังนะมันจะติดกันเลยฮะแยก1กับแยก2แยกแรกนี่จะเป็น ลูกศรกลับรถนะฮะถ้าเรามองที่พื้นถนนนะเราจะเห็นว่าเป็น ลูกศรกลับรถนะอันนี้คือเลี้ยวขวาเข้าจันทร์นะป้ายเลี้ยวขวาเข้าจันทร์นะจริงนะฮะแต่แยกแรกนะระวังนะเนี่ยระวังนะฮะเลี้ยวแยกแรกจะเป็นเลี้ยวกลับรถนะถ้าเรามองที่พื้นนะฮะจะเป็นลูกศรกลับรถนะฮะนะแยกนี้ไม่ใช่นะขับเลยไปก่อนนะ แล้วก็เป็นแยกหน้าให้เราดูป้ายเขียวใหญ่นี้ก็ได้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะไปเลี้ยวที่ป้ายเขียวใหญ่อันนี้นะครับเลี้ยวขวานี้ครับปุ๊บนะฮะเลี้ยวขวานี้นะฮะเราก็จะทำการ กลับมาสู่ถนนสาธุประดิษฐ์ที่เราออกมาตอนคลิป ต้นทางนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่คลิปต้นทางของเราตอนที่เราพามาที่ซอยนราธิวาส 18 นะฮะเราก็จะกลับมาที่ถนนเดิมอันนี้นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือกลับมาที่ถนนสาธุประดิษฐ์ตอนที่ขาที่เรา ออกมาจากถนนสาธุประดิษฐ์นะฮะเพื่อเราจะไปเข้า อะไรนะ สาธุประดิษฐ์ซอย 15 อันนี้เราก็จะผ่านสาธุประดิษฐ์ซอย 15 ด้วยนะฮะแต่อันนี้ก็คือเส้นสาธุประดิษฐ์ที่เรากำลังไปต่อกันนะฮะก็เป็นการขับย้อนกลับมานะฮะเป็นการขับ อ้อมกลับมานะฮะก็เป็นการ ยอมอ้อมนะฮะแต่ไม่คือพอดีผมไม่ได้เป็นคนที่ชำนาญเส้นทางนะผมไปดูแผนที่มารู้สึกว่าตรงนั้นถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายเขาออกมาจากซอย นราธิวาส 18 มันสามารถไปช่องนนทรีได้นะไปสาทรไปศาลาแดงซึ่ง ทางไป BTS ศาลาแดงเนี่ยมันก็กลับย้อนไปทางด้านมาบุญครองได้ซึ่งจะมาทางด้านเจริญกรุงก็ได้เหมือนกันนะแต่พอดีเราก็ไม่ได้ถนัดขนาดนั้นเราก็เลยมาทางนี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปส่งเพื่อนๆแถวๆเจริญกรุงนะฮะ ก็อยากจะไปพาเพื่อนๆไปส่งแถวๆเจริญกรุงครับก็ตอนนี้นะครับพอเรา เข้าสาธุประดิษฐ์นะเราก็ขับง่ายๆนะครับก็คือขับตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอป้าย ที่บอกเส้นทางว่าเป็นถนนเจริญกรุงนะครับพอเราเจอป้ายเส้นทางถนนเจริญกรุงผมเชื่อว่าหลายคนก็คงไปกันต่อได้แล้วนะ ก็เป็นการแชร์เส้นทางให้ฟังนะเพราะว่าเราก็ วันนั้นโชคดี <laughs> ว่าไม่หลงนะ เพราะถ้าหลงกลางคืนนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันนะ มันก็จะมืดมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวป้ายข้างหน้านะจะมีป้ายบอกว่าเป็นถนน เจริญกรุงเลี้ยวซ้ายนะครับเราก็จะตามป้ายเจริญกรุงเลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับแล้วก็วิ่งตามเส้นทางของท่านต่อไปนะครับ ผมก็จะไปส่งเพื่อนๆที่บริเวณป้าย ถนน เจริญกรุงก็ได้นะครับเดี๋ยวเนี่ยครับป้ายข้างหน้าเขียวๆข้างบนเนี่ยครับ บริเวณนี้ฮะเลี้ยวซ้ายเข้าเจริญกรุงตามป้ายเขียวไปเลยนะครับ นี่ครับป้ายตรงนี้นะก็โอเคประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ผมก็พาเพื่อนๆนะครับย้อนเส้นทางนะครับจากขามานะครับตอนแรกเรามานะครับจาก เจริญกรุงนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามา ที่ตรงนี้ฮะตรงถนนสาธุประดิษฐ์แล้วก็เข้าซอย 15นะครับไปทะลุ สาธุประดิษฐ์ ซอย 15นะเข้าสาธุประดิษฐ์ซอย 15 ไปทะลุนราธิวาสซอย 22 แล้วก็ไปเข้านราธิวาสซอย 18 เพื่อทำธุระนะครับพอเราทำธุระเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาจากนราธิวาส 18 แล้วเราก็ย้อนเส้นทางกลับมาที่ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับก็อาจจะวิ่งวนไปวนมาแต่ว่า เพื่อที่ว่าเรา จะไม่หลงนะคือจริงๆไม่ถนัดเส้นนี้เลยครับพระราม 3นี่ผมไม่ค่อยได้วิ่งเลยนะก็เลยใช้เส้นทางเก่าดีกว่านะแล้วก็อีกอย่างเราก็เพิ่งจะมาเส้นทางนี้ครั้งแรกด้วยแล้วก็ไม่ได้ศึกษาเส้นทางมาก่อนดีว่าเป็น อ่านป้ายมาแล้วเดาเส้นทางมานะฮะแล้วมันถูกนะก็เลยไม่หลงนะก็ถือว่าโชคดีมากเลยที่มันไม่หลงที่ผมเดาป้ายอย่างที่เมื่อกี้ผมบอก เพื่อนๆนะว่าต้องชิดขวาเนี่ยคือถ้าผมเดานะว่าแล้วบางทีอาจจะเพราะว่าไอ้ขวาแรกเนี่ยผมอาจจะเลี้ยวไม่ทันด้วยก็ได้นะผมไปเลี้ยวขวาที่สองถ้าเกิดผมเลี้ยวขวาแรกก็เท่ากับผมกลับรถกลับไปวนอีกรอบนึงฮะโอ้ยตายเลยนะปวดหัวโชคดีไปนะที่เรากลับรถเราอาจจะไม่ทันนะตรงนั้นโอเคประมาณนี้นะครับผมนะครับก็ขออนุญาตส่งเพื่อนที่แถวๆนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ชมวิดีโอนี้นะครับผมก็แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ